จะเป็นยังไงเมื่อคุณแม่สุดเด๋อต้องมารับมรดกเป็นผู้นำให้กับแก๊งมาเฟีย สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนัง comedy เรื่อง Mafia Mamma หนังปี สองพันยี่สิบสาม นำแสดงโดยโทนี่คอลเลต โมนิก้าเบลูซี เอดูอาโดสกาเปตา และโซเฟียนัมเวเต เมื่อบีอังกาเห็นพี่น้องที่ต้องสูญเสียไป ก็พูดขึ้นมาด้วยความโกรธว่าสงครามเปิดฉากแล้ว จากนั้นพอจูบลาจูเซเป้บันบาโน หล่อนก็โทรศัพท์ไปหาใครคนหนึ่ง และภาพก็ตัดมาที่คริสตินร้องไห้ไม่หยุด เพราะลูกชายต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยไกลบ้าน ต่างจากสามีชื่อพอลที่ดูจะชิวๆ ส่วนลูกพอเห็นแม่ดูจะเสียใจเวอร์ก็ปลอบ แต่พอจะขึ้นรถไปกับเพื่อนๆก็ตะโกนแด่ชีวิตอิสระ ด้านคริสติน เธอเป็นพนักงานอยู่บริษัทดูแลด้านสุขภาพ ซึ่งวันนี้เธอก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ปลูกผมและขนคิ้ว โดยเจาะตลาดกลุ่มผู้ป่วยทำคีโม แต่หัวหน้าก็ไม่สนเพราะมันดูเศร้าไป เลยเปลี่ยนให้เธอไปดูแลผลิตภัณฑ์ลบเลือนริ้วรอยแทน จากนั้นเขาก็หันไปสนใจผลิตภัณฑ์เพิ่มสมรรถภาพทางเพศของเจ้าแว่น ทำให้เธอรู้สึกแย่มาก เมื่อคริสตินกลับมาบ้านก็รับสายจากหมายเลขไม่รู้จัก ซึ่งพอต้นสายรู้เธอชื่อคริสติน นามสกุลเดิมบาบาโน ก็บอกตัวเองชื่อบิอังกา จากนั้นก็บอกข่าวร้ายว่าจูเซเป้หรือปู่ของเธอเสียชีวิต ทำให้เธอตกใจ สักพักหล่อนก็บอกให้เธอมาอิตาลี แต่เธอก็ฟังไม่ค่อยได้ยิน เพราะพอเปิดเพลงเสียงดังเลยลงไปเตือน จึงได้เห็นเขามีชู้ เขาเลยรีบแก้ตัวว่าเป็นโรคติดเรื่องอย่างว่าเธอจึงแปลกใจ เพราะไม่มีอะไรกันมากว่าสามปี จนเขาบอกอยากมีอะไรกับคนอื่น นั่นเลยทำให้เธอเสียใจมากครับ รุ่งเช้า คริสตินก็ออกกำลังกายไปด้วย เมากับเพื่อนซีชื่อเจนนี่ไปด้วย เรื่องพอนอกใจ ทำให้หล่อนโมโหแทน และพอรู้บีอังกาชวนเธอไปอิตาลีก็สนับสนุนให้ไป จะได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ เผลอๆจะได้เจอกับผู้ชายดีๆด้วย ซึ่งทีแรกเธอก็ลังเล แต่พอโดนคะยั้นคะยอ ก็ตกลงจะไปอิตาลีพรุ่งนี้ครับ เมื่อคริสตินเดินทางมาถึงอิตาลี จู่ๆก็มีคนใส่กระเป๋ามาชนเธอ ดีที่ลอเรนโซมารับเธอเอาไว้ได้ทัน เธอเลยขอบคุณเขาจึงรู้ เขากับป้าเพิ่งกลับมาจากเที่ยวที่กรีซ ซึ่งเธอก็หลงรักเขาในทันที ดังนั้นพอเขาขอเบอร์เธอ ก็รีบจดใส่กระดาษและมอบให้เขาครับ ขณะคริสตินกำลังยืนปลื้มลอเรนโซ อัลโดกับดานเต้ก็มารับเธอ จากนั้นก็เร่งรีบขับรถพาเธอไปที่งานของปู่ ทำให้เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถเกือบไม่ทัน เมื่อคริสตินมาถึงงานและได้เจอบีอังกา หล่อนก็แนะนำให้รู้จักฟาบิซิโอเหลนของปู่ เธอเลยทักทายเขา แต่เขากลับนิ่งและดูเหมือนจะอารมณ์เสียอยู่ตลอดเวลา จากนั้นทุกคนก็ออกไปแห่โลงด้วยกันทันใดนั้นก็โดนกระหน่ำยิงทำให้คริสตินตกใจแถมสักพักก็ยังมีชายขี่รถมอเตอร์ไซค์มาไล่ล่าอีก อัลโดกับดันเต้เลยมาคุ้มครองเธอจนสามารถออกมาจากที่นั่นได้อย่างปลอดภัยแต่คริสตินก็ยังไม่หายตกใจเพราะไม่รู้ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้านคริสตินเมื่อมาถึงบ้านของปู่ก็ถามตกลงทุกคนเป็นใครกันแน่แล้วทำไมถึงถูกไล่ยิงบีอังกาเลยบอกวันเกิดเหตุปู่นัดพวกโรมาโนมาประชุมแต่กลับโดนพวกมันลอบสังหารและจากการยิงต่อสู้ส่งผลให้สูญเสียดอนหรือหัวหน้าของทั้งสองฝั่งจากนั้นก็อธิบายต่อว่าปู่เป็นนักทำไวน์แต่ก็แค่เป็นธุรกิจเอาไว้บังหน้านั่นเลยทำให้คริสตินมึนเข้าไปใหญ่ ด้านบีอังกาเมื่อเห็นคริสตินยังงงๆเลยเปิดวิดีโอของปู่ให้ดูจนคริสตินได้รู้ปู่ของเธอเป็นมาเฟียส่วนพ่อที่เสียไปเพราะอุบัติเหตุจริงๆถูกลอบสังหารแม่ของเธอเลยพาเธอย้ายไปอยู่อเมริกาเพื่อความปลอดภัยซึ่งปู่ก็ได้ทิ้งพินัยกรรมไว้คือให้เธอสืบทอดตำแหน่งหัวหน้าทำให้ฟาบิซิโอไม่พอใจเช่นเดียวกับคริสตินเพราะเป้าหมายของการมาอิตาลีคือการได้มาพักผ่อนทำไวน์และเจอชายที่ถูกใจเนื่องจากโดนพ่อนอกใจครับด้านคริสตินเมื่อเห็นลอเรนโซโทรมาก็รับสายดันเต้เห็นอย่างนั้นเลยหยิบโทรศัพท์มากระทืบทิ้งเพราะกลัวถูกดักฟังเธอเลยโวยวายขึ้นมาอีกบีอังกาเลยตบหน้าเธอเพื่อเรียกสติและบอกให้รับตำแหน่งซะแต่เธอก็ปฏิเสธแถมยังเก็บข้าวของเพื่อเดินทางกลับทว่าโทรศัพท์ก็ไม่มีเลยก้มหน้าร้องไห้กับชะตากรรมของตน บีอังกาเลยเปลี่ยนวิธีกล่อมโดยถามอยากเรียนรู้วิธีการทำไวน์ใช่ไหม และภาพก็ตัดไปที่ทั้งคู่กำลังทำไวน์แบบดั้งเดิมคือใช้เท้าเหยียบทำให้คริสตินเริ่มกลับมาอารมณ์ดีบีอังกาเลยแยบคุยถึงตำแหน่งหัวหน้ามาเฟียหรือที่ปู่ชอบให้เรียกว่า family ที่ดูล่องหนแต่แข็งแกร่งส่วนหน้าที่ที่เธอต้องทำก็แค่ไปเจรจากับพวกโรมาโนถึงเขตแดนแต่เธอก็จะให้ฟาบิซิโอไปทำแทนหล่อนเลยแย้งเพราะเขาเป็นคนเปิดฉากยิงขี้โมโหและหุนหันพลันแล่นเหมือนซันนี่ในเรื่อง Godfather ไม่มีผิด ทว่าเธอก็ไม่รู้ว่าซันนี่คือใครเพราะไม่เคยดูหนังเนื่องจากมันนานกว่าสามชั่วโมงครึ่งนั่นเลยทำให้ทุกคนโวยวายเพราะมันเป็นหนังที่ดี และพอบีอังกาเห็นคริสตินทำท่าจะปฏิเสธก็ต่อรองถ้าเธอตกลงไปคุยกับพวกโรมาโนจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่และได้เจอลอเรนโซเพื่อไปมีอะไรอะไรกันเธอเลยตอบตกลงทันที หลังบีอังกาแต่งองค์ทรงเครื่องให้คริสตินเสียใหม่คริสตินก็ไปพบกับพวกโรมาโนอย่างร้านอาหารโดยมีอัลโดกับดันเต้ประกบติดเพื่อความปลอดภัย ซึ่งพอได้เจอดอนคาร์โลหัวหน้าใหม่ของพวกโรมาโนเธอก็คุยถึงเรื่องการแบ่งดินแดนตามที่บิอังกาบอกดอนคาร์โลเลยนิ่งไปสักพักก่อนสั่งอาหารที่เธอชอบกับไวน์รสชาติดีมาให้เธอดื่ม จากนั้นก็หว่านเสน่ห์ใส่เธอซึ่งพอเธอเริ่มหลงเขาก็ตอบตกลงที่จะไปดื่มต่อบนห้องของคาร์โลครับเมื่อตรวจหาอาวุธเสร็จคริสตินก็ขออยู่กับดอนคาร์โลตามลำพังซึ่งอัลโดกับดันเต้ก็ไม่ยอมทำให้เธอโกรธเพราะไม่ได้มีเรื่องอย่างว่ามากว่าสามปีสุดท้ายเลยยอมออกไป ส่วนคาร์โลพอเห็นเธอไปเข้าห้องน้ำก็นำหลอดพิษออกมาจากก้นแล้วนำไปรินใส่เครื่องดื่มของเธอด้านคริสตินพอออกมาจากห้องน้ำดอนคาร์โลก็ขอตัวรับโทรศัพท์สักครู่หรือจริงๆคือส่งข้อความบอกลูกน้องให้รอสัญญาณจัดการอัลโดกับดันเต้ที่ด้านนอก ดังนั้นพอมันหันกลับมาเธอก็กระดกเครื่องดื่มแล้วจะไปมีอะไรอะไรกัน มันเลยยิ้มออกมาพร้อมบอกอีกสักพักพิษจะแล่นเข้าสู่หัวใจเธอทำให้เธอตกใจมากเลยจะเรียกอัลโดกับดันเต้แต่มันก็ปิดปากเธอไว้และบอกความจริงที่ต้องเก็บเธอเพราะกลัวเธอจะมาแก้แค้นเนื่องจากลุงของมันเป็นคนสังหารพ่อของเธอเหมือนวีโตคอร์เลโอเน่ในหนัง Godfather ภาคสอง และพอรู้เธอไม่เคยดูก็โมโหทว่าสักพักกลับเป็นมันเองที่เสียชีวิตคริสตินที่พบตัวเองไม่เป็นอะไรเลยนึกขึ้นได้ว่าตอนมันโทรศัพท์เธอที่ไม่ชอบเครื่องดื่มเลมอนและเห็นมันรินให้เซอเยอะจึงไปสลับแก้วนั่นเอง เมื่อคริสตินตั้งสติได้ก็โทรปรึกษาเจนนี่ที่เป็นทนายและพอรู้ไม่ต้องติดคุกก็ค่อยสบายใจแต่พอหันมาเห็นสภาพดอนคาร์โลก็อ้วกออกมาอัลโดกับดานเต้และลูกน้องของคาร์โลได้ยินเสียงอย่างนั้นเลยเปิดฉากยิงใส่กันส่วนคริสตินพอได้ยินเสียงเปิดประตูก็แกล้งตายดีที่นั่นเป็นอัลโดกับดานเต้ทำให้เธอดีใจมากด้านบิอังกาเมื่อรู้คริสตินจัดการดอนคาร์โลได้ก็สะใจเลยส่งชิ้นส่วนไปขู่พวกโรมาโนทำให้โจโลนน้องชายของดอนคาร์โลที่รู้ข่าวตกใจและเสียใจมากแต่พอรู้ตัวเองจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าก็ดีใจแล้วหันไปสั่งเพชฌฆาตมือหนึ่งให้ไปจัดการคริสตินต่อมาขณะบีอังกาอธิบายถึงธุรกิจทั้งหมดของปู่คริสตินก็ไม่สนและจะไปหาลอเรนโซตามที่ได้ตกลงกันไว้หล่อนที่เห็นว่าห้ามไม่ได้เลยส่งอัลโดกับดานเต้ไปคุ้มครองนั่นเลยทำให้ลอเรนโซตกใจนิดหน่อย ขณะคริสตินกำลังสวีทกับลอเรนโซก็ต้องรีบกลับเพราะมีประชุมออนไลน์กับทางบริษัท ซึ่งพอกลับมาถึงแล้วรู้อัลโดต้องไปเฝ้าแม่เพราะแม่ป่วยแถมหมอยังไม่ยอมรักษาเนื่องจากประกันไม่ครอบคลุมก็บอกให้ทั้งสองคนกลับบ้านไปได้ครับด้านคริสตินเธอนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ให้หัวหน้าฟังโดยไม่รู้เลยเพชฌฆาตลอบเข้ามาทางด้านหลัง ส่วนหัวหน้าพอเห็นเธอนำเสนอได้ไม่น่าสนใจก็หันไปคุยกับเจ้าแว่นแทนและปิดไมค์ของเธอทันใดนั้นเธอก็ถูกเพชฌฆาตพุ่งเข้ามาเล่นงานแถมมันยังจะปล้ำเธออีกแต่พอเธอเห็นมันถอดเข็มขัดไม่ได้ก็หยิบส้นสูงไปเล่นงานมันตามที่เคยฝึกซ้อมมาสุดท้ายเลยจัดการมันได้สำเร็จ ส่วนหัวหน้าพอหันมาเห็นคริสตินอยู่ในสภาพย่ำแย่และดูไม่สนใจงานก็ไล่เธอออกทำให้เธอเจ็บใจและโมโหมากจากนั้นก็ไปมีอะไรอะไรกับลอเรนโซเพื่อระบายความเครียดรุ่งขึ้นเมื่อบีอังกามารับคริสตินคริสตินก็บ่นยกใหญ่เพราะสองวันมานี่โดนลอบสังหารถึงสองครั้งหล่อนเลยไม่กล้าว่าอะไรแต่สักพักก็ขอร้องให้เธอไปเจอกับพวกโรมาโนอีกครั้งซึ่งครั้งนี้จะง่ายกว่าเดิมเพราะพวกมันกลัวเธอที่จัดการเพชฌฆาตกระดอนคาโลได้แถมครั้งนี้จะให้ฟาบิซิโอไปด้วยเธอเลยตอบตกลงเพียงแต่ขอนัดเจอกันที่ร้านขายเจลาโต้เมื่อคริสตินได้เจอเจ้าโลนมันที่กลัวเธอก็ขอสงบศึกนั่นเลยทำให้เธอสบายใจโดยไม่ลืมสั่งเจลาโต้มากินเพิ่มส่วนฟาบิซิโอก็ยอมรับว่าเธอเป็นบอสตัวจริง ด้านบีอังกาเมื่อรู้คริสตินกำลังเครียดเนื่องจากตกงานแถมพอจะมาบริหาร family ก็มีแต่ธุรกิจผิดกฎหมาย หล่อนเลยเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังว่าเสียขาซ้ายไปตั้งแต่ยังเด็กเพราะโดนรถบรรทุกชนแต่ในขณะที่สิ้นหวังปู่ก็นำขาเทียมมาให้ชีวิตของหล่อนเลยเปลี่ยนไป ดังนั้นคริสตินที่มีอำนาจอยู่ในมืออยากทำอะไรก็ทำตามใจได้เลยหรือจะเลิกเป็นดอนแล้วกลับบ้านเลยก็ได้ ทันใดนั้นคริสตินก็นึกอะไรขึ้นมาได้ครับต่อมาคริสตินที่นึกถึงแม่ของอัลโดที่ป่วยก็ใช้ธุรกิจนำเข้าส่งออกรับเวชภัณฑ์จำนวนมากจากต่างประเทศมาจำหน่ายจ่ายแจกและรักษาผู้คนในละแวกนี้ด้วยราคาที่เหมาะสมและก็พัฒนาปรับปรุงการทำไวน์ให้รสชาติดีขึ้น ในเวลานี้ธุรกิจของคริสตินไปได้สวยรวมถึงความรักกับลอเรนโซก็ด้วย แต่วันหนึ่งขณะเธอกำลังสวีทอยู่กับเขาพอก็โผล่มาทำให้เธอตกใจ อัลโดกับดันเต้เลยเข้ามาควบคุมตัวไว้นั่นเลยทำให้ลอเรนโซรู้สึกแปลกๆและสงสัยตกลงเธอทำงานอะไรกันแน่ยิ่งเห็นเธออ้ำอึ้งไปก็ไม่พอใจที่เธอปิดบังกัน ด้านคริสตินเมื่อกลับมาแล้วรู้พอมาหาเนื่องจากหมดเงินไม่ใช่เพราะยังรักกันอยู่ก็โกรธเลยไล่เขากลับและจะให้เงินค่าเครื่องบีอังกาอัลโดกับดันเต้เลยรีบห้ามเพราะโกรธที่พอนอกใจจึงอยากให้เธอสวมบทโหด สุดท้ายเธอจึงให้อัลโดกับดันเต้ไปส่งพอที่สนามบินจากนั้นก็ให้หาทางกลับเอาเอง ต่อมาคริสตินก็ตัดสินใจวางมือเพื่อไปอยู่กินกับลอเรนโซ ซึ่งบิอังกาก็เข้าใจเธอเพียงแต่ขอให้เธอเข้าประชุมกับเหล่าผู้นำเป็นครั้งสุดท้ายในวันนี้ครับ เมื่อคริสตินมาประชุมพวกมันก็อ้างว่าสูญเสียรายได้ไปเพราะธุรกิจของเธอเลยจะขอส่วนแบ่ง แต่เธอก็ขอคุยกันคราวหน้าเพราะวันนี้ที่มาก็เพื่อบอกเธอจะวางมือโดยจะแต่งตั้งบิอังกาเป็นหัวหน้าแทนทำให้ฟาบิซิโอไม่พอใจเช่นเดียวกับเหล่าดอนที่ไม่ยอมเช่นกันจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็ควักอาวุธขึ้นมาขู่ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บุกเข้ามาเธอเลยได้รู้ลอเรนโซกับป้านั้นแท้จริงแล้วเป็นตำรวจ ขณะทุกคนกำลังวางอาวุธเจ้าโลนที่ไม่ยอมก็ยิงใส่เจ้าหน้าที่ต่างฝ่ายและต่างสาดกระสุนใส่กันลอเรนโซที่เห็นคริสตินกำลังแย่เลยเข้าไปช่วยแต่เธอก็ยังคงโมโหที่เขาหลอกเธอเลยเดินหนี เขาเลยเดินตามทว่าไม่ใช่จะมาง้อแต่มาจับกุมเธอนั่นเลยทำให้เธอตกใจและเสียใจมากต่อมาคริสตินก็ต้องมาขึ้นศาลโดยมีทนายใหม่มาว่าความให้ทำให้เธอเครียดทันใดนั้นเจนี่ก็โผล่มาและพอหล่อนได้ว่าความแทนด้วยฝีมือระดับอ๋องจึงบอกคริสตินเป็นเจ้าของธุรกิจทำไวน์บวกกับพยานแต่ละคนที่คัดมาอย่างดีเช่นพนักงานเสิร์ฟคนไข้ที่เธอเคยช่วยอัลโดและดันเต้ผู้พิพากษาและเริ่มเอ็นเอียงมาทางเธอแม้ลอเรนโซจะขึ้นให้การว่าเธอเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียก็ตามยิ่งคริสตินให้การว่าพอรู้ได้มรดกเป็นไร่องุ่นที่กำลังเหี่ยวเฉาเหมือนกับชีวิตของเธอที่ถูกหักหลังในความรักเธอเลยบำรุงมันเพราะเหมือนกับได้เติมเต็มเป้าหมายในชีวิตของตัวเองไปด้วยสุดท้ายผู้พิพากษาเลยตัดสินไม่ดำเนินคดีกับเธอทำให้เธอกับทุกคนดีใจมากส่วนลอเรนโซเขามาสารภาพว่ารักเธอจริงๆเพียงแต่มันสายเกินไปเพราะเธอไม่ต้องการสิ่งนั้นแล้วครับเมื่อคริสตินกลับมาบ้านก็พบดันเต้ที่กลับมาก่อนถูกยิงส่วนบิอังกาที่อยู่โรงกลั่นก็ถูกยิงเช่นกันเธอจึงรีบไปที่นั่นแล้วก็พบฟาบิซิโอจับพอและลูกชายของเธอไว้เพราะไม่พอใจที่เธอยกตำแหน่งหัวหน้าให้บิอังกาทั้งๆที่ควรเป็นมัน ส่วนลูกพอเห็นมันจะทำร้ายแม่ก็ขัดขืนเธอที่เห็นลูกจะเป็นอันตรายเลยพุ่งไปจัดการมันจนมันยิงพลาดไปโดนเครื่องบดองุ่นสักพักเธอก็กลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบแถมบิอังกาก็ตามมาสมทบเนื่องจากจุดที่มันยิงหล่อนคือขาเหล็กด้านซ้ายแต่พอทั้งคู่เผลอมันก็ยิงต่อสู้เธอเลยบอกให้บิอังกาพาพอกับลูกหนีไปก่อนด้านคริสตินเธอไล่ล่าจัดการฟาบิซิโอแต่ก็พลาดท่าโดนมันตลบหลังทว่าเธอก็ใจเย็นและค่อยๆเดินไปที่เครื่องทำไวน์ซึ่งพอเห็นมันเผลอก็เปิดท่อจนก๊าซพุ่งใส่หน้าของมัน มันที่อาวุธตกเลยพุ่งมาเล่นงานแทนแต่ก็พลาดไปชนราวเหล็กจนเกือบตกลงไปที่เครื่องบดองุ่นดีที่คว้าราวเหล็กเอาไว้ได้ทันคริสตินที่เห็นเลยรีบช่วยแต่พอรู้มันยังไม่ยอมรับว่าเธอเป็นบอสก็ปล่อยมือมันครับหลังเรื่องราวทุกอย่างจบลงคริสตินก็บอกลูกว่าคงจะอยู่ที่นี่ต่อไป ลูกเลยเป็นห่วงความปลอดภัย แต่เธอก็บอกให้ลูกวางใจเรื่องนั้น เพราะบิอังกาได้ส่งชิ้นส่วนของฟาบิซิโอไปขู่เหล่าหัวหน้าไว้แล้ว จึงไม่มีใครกล้าหืออีก นั่นเลยทำให้ลูกหวั่นๆว่าตกลงแม่ยังเป็นคนดีอยู่หรือเปล่า สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของแม่บ้านชื่อคริสติน ที่จู่ๆได้รับมรดกให้มาสืบทอดหัวหน้าแก๊งมาเฟีย ซึ่งเธอก็ไม่ต้องการ แต่พอโดนเลขากล่อมก็ยอมไปประชุมหนึ่งครั้ง จากนั้นก็ถลำลึกลงไปเรื่อยๆ จนตอนนี้น่าจะกลายเป็นมาเฟียเต็มตัว และได้ดูหนังเรื่อง Godfather ไปแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Mafia Mamma หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสี่ คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ